คาเฟ่นี้ค่ะ เป็นแหล่งรวมของเล่น
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันในร้านแล้วนะคะทุกคนซึ่งร้านน่ารักมากใช่ป่ะแล้วก็มีเป็นสีให้เราระบายด้วยโอ้เค้กนะทุกคนก็จะเป็นข้างบนเป็นก้อนเมฆจริงด้วย
โอ้โห
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาคาเฟ่อีกแล้ว เย้ คือเราเนี่ยจะเป็นสายคาเฟ่ไปซะแล้วนะคะ ช่องเราตอนนี้ก็คือมีแต่คาเฟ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 ่ซึ่งคาเฟ่นี้ต่างจากที่อื่นยังไงคะต่างยังไงก็คือคาเฟ่นี้ค่ะเป็นแหล่งรวมของเล่น เมนูก็จะเป็นแบบแต่งมีความแบบน่ารัก เป็นแบบเป็นแนวของเล่นเลยทุกคนมีพวกตัวตุ๊กตาในร้านก็คือประดับด้วยตุ๊กตาตกแต่งอะไรอย่างนี้ บอกว่าที่นี่มีกิจกรรม เออใช่ที่นี่มีกิจกรรม มีให้แบบระบายสีด้วยแต่ละเดือนเขาจะมีกิจกรรมที่จัดแตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่แต่ละเดือนนั้น แต่เดือนเนี้ยที่เราดูมานะในเพจเขาบอกว่ามีระบายสี ซึ่งวันนี้นุกจะมาระบายสีทุกคนแล้วก็มากินของงุ้งยิงงุ้งยิงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไง แล้วก็ถ่ายรูป ค่ะก็เดี๋ยวยังไงไปเจอกันในคาเฟ่เลย
ไดโนเสาร์ โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันในร้านแล้วนะคะทุกคนซึ่งร้านน่ารักมากคือแบบมีแต่ของเล่นทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรา add ไลน์ไปแล้วเขาจะมีการให้ add ไลน์เพื่อแบบระบายสีฟรีถ้าเรา add ไลน์เขาอะไรเงี้ยเขาก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคนเขาบอกว่าชั้น2อ่ะเดี๋ยวอีกประมาณเดือนเมษาชั้น2จะจัดเป็นเวิร์กช็อปนี่ไงทุกคนเขาก็จะมีรูปให้ใช่ป่ะแล้วก็มีเป็นสีให้เราระบายด้วยเป็นกิจกรรมของเดือนนี้เดือนมีนาว้าวนี่เพิ่งผ่านวันเกิดเรามา ทุกคนคือนุกถูกใจมากน่ารัก นี่น่ารักอะชอบอะนี่นะเขาก็จะมีที่ระบายสีให้ด้วย แบบเป็นแบบนี้ที่ระบายสี แล้วก็เขาก็จะมีสีให้ คือเราก็สามารถระบายสีได้เลยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรากำลังรออยู่เราสั่งเป็นเลมอนโซดากับ เค้กที่เป็นมะม่วง ที่เขาบอกว่ามันเป็น signature ของทางร้าน แต่ว่าแต่ละเดือนจะต่างกันออกไป แล้วก็ได้น้ำมาแล้วทุกคน คือน่ารักมาก เขาแต่งมาให้น่ารักมาก ดูดิมีชื่อนุ๊กด้วย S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  ไม่สบกัน S N O O K น่ารักอะ โอ้เค้กนะทุกคนก็จะเป็นข้างบนเป็นก้อนเมฆจริงด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมเค้กกันนะ อร่อย เฮ้ยอร่อยอะ มีความลิ้นจี่ด้วย ข้างบนเป็นมะม่วง ตรงกลางเป็นลิ้นจี่ อร่อย อร่อยอะ ได้ลอง น้ำสดชื่นมาก นี่นะคะทุกคน แล้วเราก็สั่งเป็นช็อกโกแลตมาด้วยเป็นคุกกี้ เราลองชิมเนี่ยเป็นอัลมอนด์ โอ้โห เหมือนกันเลยลูก มีพวกเมนูข้าวเมนูอะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่ว่าเราเอามากินแค่คุกกี้กับพวกขนมแล้วก็เครื่องดื่ม เดี๋ยวเรามาดูงานศิลปะของเรากันนะคะทุกคน แบบนุกไปฝึกงานเขาบอกว่าจะให้นุกไปสอนศิลปะด้วยนะทุกคน แต่ว่านุกปฏิเสธไปอย่างรวดเร็วว่าไม่ได้ค่ะ หนูไม่สามารถสอนศิลปะได้
A few moments later.
นี่ทุกคนศิลปะอยู่ที่ใจ ผลงานชิ้นโบแดง NFT ต้องเข้าแล้ว จังหวะนี้ต้องเอาประมูล NFT แล้วนะคะเราก็ไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าแม่เรารีบ ก็นั่นแหละก็เป็นผลงานชิ้นโบแดงนะคะ สามารถประมูลได้นะคะ ใครอยากได้นะคะติดต่อมาเลยค่ะ inbox ค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กินขนมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนุกก็ระบายสีออกมาได้เท่าที่ได้แค่นั้นแหละค่ะทุกคนก็ใครว่างๆนะคะ อยากมาเนี่ยก็มาได้เลยที่นี่เปิดให้ระบายสีให้มีขนม <laughs> ไม่เอาใหม่คือที่นี่นะคะเขามีให้ระบายสีแล้วก็มีขนมอร่อยๆแล้วก็น้ำ คือหนูชอบช็อกโกแลตมากคือช็อกโกแลตอร่อยมาก แล้วก็น้ำก็คือสดชื่นมาก แล้วเราก็จะเจอพวกของเล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คือของเล่นทั้งร้านนะทุกคน คืออยากให้รู้ว่าแบบใครแบบว่าชอบของเล่นคือมาที่นี่เลย มุมถ่ายรูปก็เยอะมีพ็อปให้ด้วยเนี่ย นุกใส่พ็อปของเขาเต็มไปหมดเลย ก็ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย